แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศ 4.68 ล้านครัวเรือนนะคะ ล่าสุดค่ะ ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วก็เดือนธันวาคม จะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวในส่วนของผลผลิตในเรื่องของข้าวเปลือกนะคะ ในปีการผลิต 2568/69 ล่าสุดมีข่าวดีจากกรมการข้าวออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายืนยันนะคะว่า ราคาข้าวเปลือกปีนี้ค่ะ ต้องอยู่ที่ตันละ 12,000 บาทต่อตันเป็นในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาขั้นต่ำเลยนะคะ และที่สำคัญเตรียมที่จะเข้าที่ประชุมค่ะ ในส่วนของคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 นี้ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศเลย เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศที่รอคอยแล้วก็ติดตามในส่วนของมาตรการนะคะ ในการช่วยเหลือค่ะจากกรมการข้าวล่าสุดได้รับข้อสรุปแล้วก็ 3 ข้อสรุปออกมาในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในเรื่องของการพยุงราคาข้าวนะคะ ซึ่งปีนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 12,000 บาทต่อตันค่ะ โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้มีการสรุปแล้วก็ให้ทางกรมการข้าวเตรียมเข้าที่ประชุมนบข.ในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 นี้ค่ะ
ข้าวนาปีนะครับถ้าเป็นข้าวหอมมะลิต้องสูงไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทให้ได้ ไม่รู้คุณจะทำยังไงจะทำอะไร ผมคิดว่าผมคิดได้คือคิดอย่างเดียวคือไปทำให้ข้าวราคาสูงขึ้น ถ้าเป็นข้าวทั่วไปเนี่ยที่นัดขอ 9,000 เนี่ย 9,000 อาจจะถึงแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่ควรต่ำกว่า 8,000 พี่น้องก็ได้มีกำไร 2,000 ดีไหมพี่น้อง
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้มีการสั่งการเร่งด่วนถึงมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะจากปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะในเรื่องของราคาข้าวค่ะโดยมีการมอบหมายให้กรมการข้าวนะคะขับเคลื่อนมาตรการในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต 2568/69 ครอบคลุมทั้งในส่วนของข้าวนาปีและก็ข้าวนาปรังอย่างมีประสิทธิภาพโดยให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเป็นประธานในการประชุมเพื่อขับเคลื่อน 3 นโยบายภายใต้มาตรการดังกล่าว 1. โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีค่ะ 2. โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร 3. โครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกอยู่ที่ 4 ล้านตันเป็นเป้าหมายซึ่งตั้งไว้ในปีนี้นะคะเพื่อพยุงราคาข้าวให้เหมาะสมไม่ต่ำกว่าตันละ 12,000 บาทค่ะป้องกันในเรื่องของปัญหาผลผลิตนะคะในส่วนของล้นตลาดเพราะว่าข้าวกำลังจะออกสู่ตลาดค่ะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็รักษาเสถียรภาพราคาข้าวไทยจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 นี้ร่วมกับทางธนาคารธกสค่ะ เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาแต่งตั้งนะคะ ในส่วนของมาตรการพร้อมรองรับฤดูการผลิตใหม่ สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรในการรับรู้ข้อมูลทางด้านการเกษตร สร้างรายได้สร้างตลาดแล้วก็สร้างโอกาสด้วยค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะ ไหนใครที่รอคอยแล้วก็ติดตามในเรื่องของราคาข้าว เพราะว่าข้าวจะออกสู่ตลาดช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็เดือนธันวาคม หรือว่าต้นปลายปลายเดือนตุลาคมทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายคนก็หายกังวลใจแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะขั้นต่ำกำหนดไว้อยู่ที่ 12,000 บาทต่อตัน ตามที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้มีการแจ้งไว้ค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ